สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนของครูเบียร์นะคะ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราเจอกันวันศุกร์ที่ 17 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 วันนี้ครูเบียร์จะมาสอนวิชาตัวเด็ก เรื่องเราควรระมัดระวังอันตรายจากสถานที่ต่างๆอย่างไร ก่อนที่เราจะทำกิจกรรม คุณครูมีจุดเสี่ยง 10 จุดภายในโรงเรียน ที่มักจะเกิดอันตรายกับเด็กๆ มาให้เด็กได้ฟังกันนะคะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
ในรั้วโรงเรียนมีบริเวณไหนบ้างที่ควรระมัดระวัง มาดู 10 จุดเสี่ยงที่โรงเรียนต้องป้องกันให้ดีก่อนเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันทำให้เด็กได้รับอันตรายกันค่ะ สนามเด็กเล่น พื้นที่สนามเด็กเล่นเป็นบริเวณที่เด็กๆชอบเป็นพิเศษ เพราะมีเครื่องเล่นให้สนุกสนานกันได้เต็มที่ และยิ่งสนุกก็ยิ่งขาดความระมัดระวัง ดังนั้นสิ่งที่โรงเรียนต้องตรวจสอบและเฝ้าระวังก็คือ พื้นสนามเด็กเล่นต้องเป็นพื้นเรียบและปูด้วยวัสดุอ่อน เช่นทราย ยางสังเคราะห์เป็นต้น จัดพื้นที่สนามเด็กเล่นให้เป็นส่วน ทำรั้วรอบสนามเด็กเล่น ป้องกันไม่ให้เด็กแอบเข้าไปเล่นในช่วงที่ไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแล ต้องตรวจสอบว่าเครื่องเล่นยึดติดกับพื้นอย่างแน่นหนาหรือไม่ โดยเฉพาะเครื่องเล่นที่หมุนหรือเคลื่อนที่ได้ เช่นลูกโลก ชิงช้า เพื่อไม่ให้เครื่องเล่นล้มทับเด็ก หมั่นตรวจสอบเครื่องเล่นให้อยู่ในสภาพที่มั่นคงแข็งแรงอยู่เสมอ โต๊ะเก้าอี้ เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญและใกล้ตัวนักเรียนมากที่สุด ดังนั้น โรงเรียนต้องตรวจสอบโต๊ะเก้าอี้ทุกตัวให้อยู่ในสภาพมั่นคง แข็งแรง นั่งแล้วไม่โยกเยก สระน้ำหรือบ่อน้ำ หากโรงเรียนใดมีสระน้ำหรือบ่อน้ำ ควรทำรั้วกั้นรอบบ่อน้ำ และติดตั้งป้ายเตือนอันตรายจากการเล่นบริเวณริมน้ำไว้ด้วย เพื่อป้องกันเด็กลงไปเล่นน้ำ หรือพลัดตกน้ำเสีย
ละเมื่อเด็กๆรู้จักอันตรายจากสถานที่ต่างๆแล้ว เรามาทำกิจกรรมกันเลย ให้เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้าที่ 19 คำสั่ง ระบายสีภาพที่ควรปฏิบัติ เด็กๆมาดูรูปแรกนะคะ เมื่อเด็กๆไปที่ห้างแล้วจะเจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นโลตัสบิ๊กซีนะคะ ถ้าเขาวางไว้แสดงว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่เปียก เราควรระมัดระวังนะคะ มาดูรูปแรกเด็กผู้ชายเข้าห้องน้ำโดยการวิ่งนะคะ ทั้งที่มีป้ายเตือนพื้นเปียกห้ามวิ่งนะคะ แต่เด็กคนนี้คือวิ่ง เด็กๆคิดว่าเราควรปฏิบัติหรือไม่ ถ้าไม่ควรปฏิบัติไม่ต้องระบายสี มาดูรูปที่2 เด็กผู้ชายคนเดิมนะคะ แต่เขาเดินอย่างระมัดระวังนะคะ เด็กๆคิดว่าภาพนี้ควรปฏิบัติหรือไม่ ถ้าควรปฏิบัติให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ มาดูรูปที่2นะคะ การเดินทางนะคะ ข้ามทางม้าลายนะคะ จะมีสัญญาณไฟ ถ้าเป็นสัญญาณสีเขียว เราสามารถ เดินทาง ข้ามทางม้าลายได้ แต่ถ้าเป็นรูปคนสีแดง เราจะไม่สามารถเดินผ่านได้ เพราะ เป็นสัญญาณให้รถวิ่งผ่านนะคะ มาดูรูปแรกนะคะ สัญญาณไฟสีเขียวรูปคน แสดงว่าเราสามารถเดินผ่านถนนได้ ข้ามถนนได้ แล้วจะต้องมีผู้ปกครอง นะคะ ไปด้วย เราจะผ่านข้ามทางเองไม่ได้นะคะ เราจะต้องมีผู้ใหญ่มีผู้ปกครอง ไปด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัย รูปแรกเด็กคิดว่าควรปฏิบัติหรือไม่ ถ้าควรปฏิบัตินะคะ ให้เด็กๆระบายสี มาดูรูปที่2 เด็กผู้ชายกำลังจะ เดินข้ามถนนแต่มีรถมาพอดี